อืม
อืม
ทีนี้ต้องถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เขาได้อย่างที่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์อืม
อย่างที่คุณได้ไหมเนี่ยมา ถ้าหากว่า คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้เหมือนคุณ คุณอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ เห็นถ่ายทอดสดใช่ไหมนั่นน่ะ เป็นไลฟ์สด
ตอนนั้นไม่ใช่ทอดสดค่ะมันเป็นคลิปแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูทำงานใช่
เป็นคลิปแล้วเหรอ นี่ขนาดเป็นคลิปยังได้นะนั่นน่ะโอ้โห ทีนี้ต้องถามว่าคนที่อยู่ใน
แล้วดูกี่ครั้งดูกี่ครั้งมันก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ
โอเคเข้าใจหมดแล้ว
อืม
ผมจะโยงมายังคนใกล้ชิด คนอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้ คนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งทั้งที่ดูคลิปด้วยยังได้ คำถามมีว่านี่แหละเขาเรียกว่า ใกล้เกลือกินด่าง เพราะฉะนั้นต้องถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาได้ไหม คนอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ที่กลุ่มคอรสนั่นนะครับ นะต้องถาม ต้องถามสามสี่คนเขา ครับ
ค่ะ
ว่าเขาได้ไหมแอบสอบพลังงานตรงนี้ได้ไหม ครับ ถามฝั่งลุงเลยดีแหละลุงเป็นคนทำเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถามว่าลุงได้รับพลังงานตรงนี้ไหม คำตอบเลยนะ บอกไม่ได้เพราะเป็นคนที่เป็นเจ้าของพลังงานโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
มันงงนะ เพราะเจ้าของพลังงานนี้จะไม่รู้สึกรู้สา เห็นไหมโอ้โหคุยใหญ่แล้วทีเนี้ย
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนนะฮะ ลุงหงอกคือเจ้าของพลังงาน โอ้โหภาษาเนี้ย ครับเพราะฉะนั้น ในเนื้อในตัวเนี่ยคนที่ได้อย่างเช่นทางฝั่งคุณได้ก็คือเช่นขนลุกขนพองนะ มีน้ำตาร่วงน้ำตาไหลก็เลย appreciate นั่นแหละ ประทับใจซาบซึ้งใจ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะมันจะออกมาในรูปแบบนั้น นี่คนที่ได้นะครับ ส่วนลุงไม่เลย ไม่มี appreciate แล้วเพราะว่าลุงก็คือ abnormal อยู่แล้วนะ
ค่ะ
abnormal พร้อม unconscious อยู่แล้ว ง่ายๆคือเจ้าของพลังงานมันก็เลยไม่รู้สึกรู้สา เพราะฉะนั้นพวกฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า จึงไม่กลัวฟ้าผ่าเอ๊ะเจ้าของพลังงานผ่าได้ไงเออ <laughs> งงไหมเนี่ย
ค่ะ
คุยใหญ่แล้วเนี่ยคุยมากแล้วเนี่ยคุย คุยเกินโลกแล้วเนี่ยคุยเกินจักรวาลนะภาษานี่รู้ไหม อืม เห็นไหม ถึงบอกว่า ไม่มีใครรับได้ ถึงรับไม่ได้ก็เล่าให้ฟังไปอะไรไปแล้วคนฟังไม่ได้สูญเสียอะไรเนี่ย หรือว่าเสียความรู้สึกก็เชิญก็ไม่ว่าได้กัน นะถ้าใครอยากได้ก็ค่อยๆรับ สอนรับกันเอาเองกันแล้วกัน ก็แค่นั้น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเพิ่มอีกเชิญครับมี เปลี่ยนเรื่องไหม
อย่างนั้น อย่างนั้นแปลว่าคุณลุงขาหนูขอนิดนึงอย่างนั้นก็แปลว่าคนทั่วไป แปลว่าคนทั่วไปเนี่ยมีความรู้สึก
อืม นะใช่เมื่อกี้เขายังบอกอยู่แล้วว่าขณะเขาดูคลิปเขายังรู้สึก ทีนี้ทั่วๆไปเขาจะรู้สึกหรือเปล่าก็ไม่ทราบอืม
แต่คุณลุงเนี่ย ไร้ความรู้สึก
ใช่ <laughs> นะของผมมีแต่หนาวอย่างเดียวที่มันที่มันรู้สึกตรงนั้นนะ นะ ไม่ได้มีคำว่า appreciate เหมือนเขาว่าขนลุกขนพองไม่มีฝั่งลุงนะครับตรงนั้น อ่า เห็นไหม ไม่งงนะ ก็ยากที่จะเข้าใจเอานะฟังไม่เถอะนะมันคนฟังไม่ได้เสียหายหรอกครับผมว่านะ คนพูดต่างหากที่พูดพูดมันจะเสียหายเนี่ย ใช่ไหมครับ อืม ก็คนพูดไม่มีอะไรจะเสีย ใช่ไหมครับมันจะไปเสียอะไรล่ะ ก็มันไม่มีอะไรจะให้เสียเออ อ่ะ ก็พูดไม่ได้เสียสตังค์เหมือนกันเอาเอาเปล่า ไม่มีตังค์จะให้เสียมันจะไปเสียอะไร คนฟังก็ไม่ ไม่ได้สูญเสียอะไรเหมือนกัน เมื่อต่างคนต่างไม่ได้สูญเสีย
คุณลุงคะ
ครับผม
ขออนุญาตแทรกค่ะ
คุณลุง
มาลุม
พอดีอยู่ในเหตุการณ์
มาลุมหนึ่ง
ตกลงมีสามีกี่สาวเนี่ย
ค่ะหนูอยู่ในเหตุการณ์
เออหนู
จะบอกว่าหนูว่า ร้องไห้เลย
เหรอ
แล้วก็ใช่คุณลุงแล้วก็ขนลุกด้วยพอดีอรวรรณเขาเขาหันไปหนูก็อายไงเออหนูก็หนูก็แบบว่า
สามค่ะ
เออเนี่ยหนูร้องไห้จริง
เออ นั่นแหละ
แล้วหนูก็ขนลุกแล้วก็ร้อนทั้งตัวเลยค่ะ
โอเค แปลว่าใกล้เกลือไม่กินด่าง
ค่ะ
ใกล้เกลือกินเกลือโอเคนะ นั่นคนที่ได้คือได้นี่อยู่ในเหตุการณ์นะโหอยู่ในเหตุการณ์ถือว่าบุญมหาบุญนั่นนะดู เหตุการณ์นั้นใครจะไปรู้มันจะเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะอืม อ้าวมีใครอีกที่อยู่ในเหตุการณ์ที่รู้สึกตรงนี้มีไหมครับ อ้าวมีใครอีก มีบ่ นะ ท่านที่อยู่หน้าจอ
รู้สึกค่ะแต่ยังงงๆอยู่คุณลุง
<laughs>
ว่ามันมัน คือหนูไปสงสัยว่าทำไมเราอะถึง ถึง fiction fusion แบบมัน มันในตัวเราอะ
อืม อืม แล้วก็ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องเกิดขึ้นในวินาทีนั้น คนเขาได้เขาได้ในวินาทีนั้น ใช่ไหมครับ ของเรามันจะจะเป็นการสงสัยอยู่ก็ได้
มันถ่ายทอดเชื่อมโยงมาจาก คุณลุงอีกทีนึง
อืม
ประมาณนี้
มันมาได้ตอนที่มันเวลาผ่านไปแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ มันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันขณะใช่ไหมฮะ ไม่รู้ใครได้นะเพราะว่ามันมันมันถ่ายทอด
มันได้เดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
มันไลฟ์สดอยู่นะ เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาอยู่หน้าจอเพราะมันไลฟ์สดเนาะ คนที่เขา ได้ก็คงจะสุดยอด เราก็ไม่สามารถที่ไปถามทุกคนได้ ครับ ใช่ไหมล่ะ แต่มันเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริง อันนี้มันยังดีเลย์อยู่ประมาณสักสามสี่วินาทีอยู่ ถ้ามันเป็นคอน quantum computing quantum อินเทอร์เน็ตมาเมื่อไหร่โอ้โหมันจะยิ่งรุนแรงกว่านี้เยอะนะให้รู้ไว้ มันยิ่งชัดกว่านี้เยอะ ครับ แต่ว่าเธอขณะนี้ก็ยังสามารถที่จะรู้ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาแหละครับคนที่ รู้ได้ สรุปคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงรับได้ถือว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ แต่คนที่ดูคลิปได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจะเรียกจะเรียกว่ายอดเยี่ยมกว่าได้ไหมเนี่ย น่าจะบอกว่ากว่านะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นคลิปแล้วยังรับได้อะเวลามันผ่านไปแล้วครับ ยังรับได้อยู่ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากอะ อย่างนี้เป็นต้น นะก็เล่าสู่ฟังแล้วก็เทียบเอาเองนะครับคนไหนที่ได้นะครับ อืม
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นรูปแบบในของพลังงานนะคะ
อืม
ถึงแม้เวลามันจะผ่านไปแล้วมันยังคงอยู่ไหมคะ
อยู่แน่นอนอ่าทั้งนั้นถ้าตามนี้นะ
ใช่
ตราบใดที่ลุงหงอกยังมีชีวิตอยู่มันควบคุมได้หมด ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตาม เหมือนคลิปของลุงทุกคลิปนั่นแหละครับ นะ จะไม่ค่าเท่ากันเสมอเพราะว่าเจ้าของคลิปนั่งพูดอยู่นี่ เห็นไหมครับ ไม่ว่าคลิปนั้นจะผ่านมาแล้วกี่เดือนกี่ปีก็แต่ก็ตามที งงนะไม่งงเนาะ
ไม่งงค่ะ
เออ <laughs> จำไว้หน่อยตัวนี้น่าน่าจำคำนี้น่าจำครับน่าจำน่าจำเพราะมันเป็นเจ้าของ ครับ เนาะเนาะ เอามีอะไรอีกเชิญ เอางัดมาให้หมด
เรื่องอะไรดี เรื่องอะไรดีคะพี่ดาว มีเรื่อง อ๋อมีอ่ะเอาเอาประเด็นประเด็นดินฟ้าอากาศให้จบค่ะ
คุณลุง
อืม เสียงซ้อนกัน ฮัลโหล
เสียงมันเลเนาะ
เนาะ
อืม
เอาเอาประเด็นพี่ดาวเอาประเด็นดินฟ้าอากาศให้จบก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะ อ่า ก็ หนูหนูมีความเข้าใจอ่ะ ย้อนกลับไปที่ ที่หนู เห็น